การแสดงชุดที่ สิบหก ฟ้อนเต้ยต่ำตอด ฟ้อนเต้ยต่ำตอดเป็นผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏยศิลป์พื้นบ้าน ในโครงการนาฏยนิพนธ์ครั้งที่ ห้า ของนายมนูศักดิ์เรืองเดช เมื่อครั้งเป็นนิสิตชั้นปีที่ สี่ วิชาเอกนาฏยศิลป์พื้นบ้าน กลุ่มสาขาวิชาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามฟ้อนเต้ยต่ำตอดได้ถูกสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการทางด้านนาฏยประดิษฐ์ โดยอาศัยทุนทางด้านวัฒนธรรม ด้านการร้องหมอลำ เช่น หมอลำกลอน หมอลำเพลิน หมอลำกกขาขาว และการร้องลำเต้ย ลักษณะเฉพาะของรูปแบบกลอนลำ ที่นำมาประกอบสร้างในการฟ้อนชุดนี้ ที่เห็นเด่นชัดคือ การร้องลำเต้ยที่ใช้ประกอบในด้านคำร้องและท่วงทำนองดนตรี ส่วนด้านการฟ้อนนั้นจะมุ่งเน้นรูปแบบการนำเสนอการเกี้ยวพาราสี ที่ปรากฏในการฟ้อนของหมอลำกลอน ผสมผสานหมอลำเพลิน คือการย่อตัวให้ต่ำในขณะที่ทำการเกี้ยวพาราสีกับฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นนาฏยลักษณ์ของการแสดงชุดนี้ จึงมีลีลาการฟ้อนเกี้ยวพาราสีหนุ่มสาว ที่มีลักษณะเตี้ยต่ำขยับเข้าหากัน เป็นการแข่งขันลำโต้ตอบกลอนลำระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิง เป็นการประยุกต์ให้เกิดความน่าสนใจและความแปลกใหม่ จึงได้ชื่อชุดการแสดงว่า ฟ้อนเต้ยต่ำตอด แสดงโดย นายอิทธิพัฒน์ศรีทบาล นายนนทนัทคัชนันท์ นางสาวสุนิตาเนื่องแก้ว ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มนูศักดิ์เรืองเดช อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์วิภารัตน์ขวงทิพย์
เสียงแคนยังบ่สิ้น เสียงพิณยังบ่หาง เอกลักษณ์ท่าลำแพงไว้ให้อีสานท่านเอ๋ย เชิญฟังแค้นทางเตย สลับก่อนเตี้ยต่อตำ เป็นทำนองของธรรม แก่นอีสานแท้แท้ บ่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ขอบอกให้ชัดแจ้ง ชัดแจ้ง ใต้ต่อตามเข้าหากัน มันสำคัญศิลปะ ท่าทางทางลำฟอน ท่าทาง ทางลำ ฟอน
ฟังเต้ยเตี้ยต่ำตอดหา ฟังเต้ยเตี้ยต่ำตอดหาขยับเข้ามาหาพี่ได้ไหม จงตอดเข้ามาไวๆจงตอดเข้ามาไวๆเตี้ยต่ำลงไปแล้วเข้าเคียงคู่ ตอดต่ำมาสิลองดูมาเข้าเคียงคู่ดังหงลำแพนมาเข้าเคียงคู่ดังหงลำแพนฟังเสียงแคนโป่งล้างดังจันสดับน้ำกันเป็นบันเป็นตองเป็นทำนองแก่นอีสานแท้แท้ แท้แท้และแท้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 กระแสหลองแก่นของงามมายามคอยแน่หมอมอสอคอยอยู่นี่ละสิทธิ์มีครูให้จำไว้ให้จำไว้
อย่าหลอกฉันเลยคุณขา อย่าหลอกฉันเลยคุณขาผู้ชายมารยาและเห็นมาตั้งแสนหลอกลวงอย่างหน้าเป็นแปนหลอกลวงอย่างหน้าเป็นแปน ขอจีบเป็นแฟนละตอดมาใกล้ๆผู้ชายอย่างพี่เบื่อไวห้ามตอดเข้าใกล้ฉันใจไม่ดีห้ามตอดเข้าใกล้ฉันใจไม่ดีลองบังตีตอดมาหาคอยบังมือพันลอยจกสวงแล้วลวงแนวคอยหึงคอยห่วง คอยห่วงบ่หัวจักสันบ่ สันบ่ไอ้สันบ่สันบ่เท่าผีป่าอย่ากระทำไอ้ตีตำมือแน่และผู้ใส่ผีบ้าห้ามตอดเข้ามาคอยใจหายคอยใจ หาย
อย่าเกลียดผมเลยทุนหัวอย่าเกลียดผมเลยทุนหัวบอกเคยต้องตัวผู้หญิงคนใด รีบตอดเข้ามาไวๆรีบตอดเข้ามาไวๆพี่บ่จังไรจับนู่นจับนี่ รักน้องจนสุดชีวิตทั่วปัตภีพี่บอกเคยลืมทั่วปัตภีพี่บอกเคยลืมลองเบิ่งเด้อตอดมาหาอายสิบ่จับบ่บายเพราะอายคนสื่ออย่าสิถือว่าอายขี้ดื้อขี้ดื้อโอ้ยขี้ดื้อขี้ดื้อคือคนเมาบ่แม่นเด้อให้จำไว้เด้อคนสวยเอ่ยคนสวยเอ่ย
ผู้ชายนี่ชอบปากหวานผู้ชายนี่ชอบปากหวานทั่วถิ่นอีสานเห็นมาหลากหลายผู้หญิงอย่าลงงมงายผู้หญิงอย่าลงงมงายเดี๋ยวอันตรายห้ามตอดเข้าใกล้ ขยับออกหนีไกลๆห้ามตอดเข้าใกล้ละผู้ชายหน้ามึนห้ามตอดเข้าใกล้ละผู้ชายหน้ามึนอย่าสิฝืนตอดมาหาคอยถอยหนีไกลๆออกแน่จากหน่อยถอยหนีไกลๆออกแน่จากหน่อยคอยสิเอาฝ่ามือฟาดเจ้า ฟาดเจ้าไอ้ฟาดเจ้าฟาดเจ้าคันความเบาบ่เสือฟังเจ้าชอบอีหยังจังตอดตั้มเข้าไกลเจ้าชอบอีหยังจังตอดตั้มเข้าไกลผู้ใส่จังไลหัดเป็นเจ้าสู้เห็นแต่เท่าหัวงูกะอยู่บ้านอีเลียงแล้วบนข่าวเพียงแต่สาวน้อยแต่สาวน้อย
ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้นั้นก็เหมือนงูไม่มีพิษสง พี่ตอดหานวลอนง พี่ตอดหานวลอนงขอบอกตรงๆว่าพี่รักเจ้า แปดล้านก็จะแต่งเอาจะตอดหาเจ้าจนวันตายจะตอดหาเจ้าจนวันตายบ่เคยอายผู้ใดเด้อน้องอายขอจับขอจองของมันเป็นแกนขอเป็นแฟนนั่นละแม่นมอมน้องมอมน้องก็มอมน้องมอมน้องสิจองไว้เพื่ออุ่นใจโอ้ยคอยตอดเข้าใกล้หัวใจเต้นหัวใจ เต้น
รักจริงหรือเปล่าคุณขา รักจริงหรือเปล่าคุณขารีบตอดเข้ามาใกล้ชิดติดหู โกหกเดี๋ยวก็น่าดู โกหกเดี๋ยวก็น่าดูมือตบบ้องหู อันสองข้างจะตบให้เป็นอย่างอย่างฉันตบสั่งสอนผู้ชายลวงจะตบสั่งสอนผู้ชายลวงไปหาควงค่อยเจอมีเรื่องไปหาควงค่อยเจอมีเรื่องตอนนี้แล้วเครื่องขัดใจบ่แน่ขาดแม่นไส้ตรงแม่นไส้แท้แท้ แท้แท้โอ้ยแท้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 ที่ตรงแหล่แม่นบ่มีจำไว้ให้ดีเด้อผู้ชายขี้ดื้อคันหักซื่อซื่อถ้าเจอน้องถ้าเจอ น้อง